ธรรมจักรกัปปะ กัปปะนี่แปลว่า ชั่ว นิรันดร eternally eternally แปลว่านิรันดร แปลว่าต้องหมุนธรรมจักรในตัวเองให้สำเร็จแล้วก็แสดงออกหรือกระทำพฤติกรรมที่เป็นบวกกับคนรอบข้าง ถ้าอยู่ในครอบครัวมีเมียเป็นของตัวเองมีผัวเป็นของตัวเองมีลูก ผัวเมียลูกสามคนสมการซัมเบได้ครบสามไหม ทำไมทุกคนจึงต้องมีครอบครัวเพราะเหตุนี้ เพื่อช่วยกันใช้ความรักรักที่บริสุทธิ์รักเพื่อให้ มีผัวกับเมียไม่มีใครรักรักเรา จะเอาอย่างเดียวนะไม่ให้นะนะต้องสมการซัมเบได้ x ต้องเท่ากับสามเนี่ยที่จะให้พลังบวกออกมาได้ พลังความรักที่ได้จากคนในครอบครัวทุกครอบครัว โลก จะเอาไปใช้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โลกเอาไปใช้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆวินาทีเพื่อจะช่วยทำให้โลกหมุนโลกหมุนได้ไงผมไม่ต้องอธิบายนะหลายคนรู้อยู่แล้วในแกนโลกก้อนธาตุออกซิเจนเหลวเหลวคล้ายตังเมพอมันระเบิดปั๊บมันจะบีบตัวระเบิดแบบนิวเคลียร์นะในแกนโลก nuclear fission พอระเบิดแล้วโลกก็จะบิดตัวตามโลกหมุนตามแล้วโลกหมุนตามมันจะคายแก๊สออกซิเจนออกมาให้เราได้หายใจแล้วก็คายสนามแม่เหล็กโลกออกมาให้เราได้ใช้ เป็นเป็นเขาเรียกเป็นเกราะป้องกันเราจากเทหวัตถุที่ไม่ได้รับเชิญแล้วก็ทำให้ร่างกายเราหมุนไปพร้อมกับโลก ขั้วต่างในร่างกายของเซลล์เราตัดผ่านกับสนามแม่เหล็กโลกทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำในร่างกายทำให้หัวใจเราทำงานได้เพราะมีไฟ นี่คือสิ่งที่ชาว chitchakraval รู้คนอื่นไม่มีใครรู้ มีแต่ชาว chitchakraval เท่านั้นที่รู้แต่ถามนี่เป็นวิทยาศาสตร์ไหม อ่าเป็นผมรู้ว่าพวกพี่ๆน้องๆเชื่อผมเพราะเรื่องพวกนี้เพราะพูดให้เป็นวิทยาศาสตร์ไม่โกหกตอแหลมีเหตุมีผล ไม่ต้องน้าวโน้มจิตใจให้เชื่อ ไม่ต้องบังคับให้เชื่อด้วยโอเคบังคับให้เล่นเกมอย่างเดียว <laughs> นะโอเคกัปปะแต่ว่า เราต้องหมุนตัวเราเองให้ได้ตลอดเวลา ชั่วนิรันดร์การที่เราตื่นเนี่ยต้องหมุนธรรมจักรให้ได้แล้วแสดงออกพฤติกรรมพฤติกรรมที่เป็นบวกเพื่อเป็นเงื่อนไขด้านบวกให้คนรอบข้างผมทำดีพี่ทัพทิมพี่ทัพทิมต้องดีกว่าผม มันเป็นการบังคับโดยโดยปริยายด้วยถ้าพี่ดีกับผมผมต้องดีกับพี่ ใช่ไหม อ่า คุณมาดีถ้าคุณดีกับผมผมต้องดี อ่าถ้าผมถ้าผมชั่วกับคุณคุณดีกับผมเสร็จแล้วผมเลวใช่ไหมคุณชวนผมคุณธรรมจักรเพราะคุณทำดีกับผมใช่ไหมใช่ไหมอ่า การที่ผมดีกับคุณและคุณก็ดีกับผม เมื่อคุณกับผมดี เพื่อนคุณเพื่อนผมคนรอบข้างผมก็ผมกับคุณก็ไปทำดีคนรอบข้างตามนี่คือ การหมุนธรรมจักร ต่อเนื่อง หมุนธรรมจักรก่อนเนี่ย มันหน้าที่ของมนุษย์ทุกคนจิตวิญญาณมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อจะ หมุนธรรมจักร แล้วคุณรู้ไหมฮะพระบิดาเนี่ยทรงแยบยลมากนะ ให้คุณหมุนธรรมจักรในตัวเองและชวนคนรอบข้างหมุนตามนะใช่ไหม แค่คุณยิ้มให้ให้ให้คนข้างๆคุณยิ้มให้กับเขาอ่ะถึงแม้เขาไม่รู้จักกับคุณมาก่อนเขาก็ต้องยิ้มรับคุณ มันบังคับให้เขาต้องยิ้มรับ มันถ้าเรายิ้มให้มันมันไม่ยิ้มให้เนี่ยแสดงว่าถ้ามันไม่ปวดท้องขี้แสดงว่าผิดปกติ มันผิดธรรมชาติโอเคนะ ผมก็จะบอกให้ฟังว่า คุณรู้ไหมว่าเวลานิพพานหรือเวลาหลุดพ้นกลับบ้าน เราใช้คำว่านิพพานนะเผื่อถ้าไม่เข็ดจะได้อาสาพระบิดามาเกิดอีกในยุคอื่นนะ ในอีกหกหมื่นปีข้างหน้านะ คุณจะต้องรู้ว่า จิตอยากคุณเริ่มต้นจากในครรภ์ตั้งแต่ศูนย์มิติมิติที่ศูนย์คือเลือดเดียวก็คือศูนย์ใช่ไหมอ่าแล้วก็พอคุณ ไม่หมุนธรรมจักรเองไม่ได้ อีพออีแน อีพออีแนคุณรู้ว่ารู้ว่าตั้งท้องนะมีอาการตั้งท้องแพ้ท้องก็จะรักรักไอ้ก้อนเลือดที่ในท้องและจิตวิญญาณที่มาเกิดก็อยู่ข้างในอยู่ในท้องเหมือนกัน ก็ช่วยกันครบสามไหม สาม x กับสาม x ยกกำลังสองคูณด้วยเบต้าหนึ่งบวกเบต้าสองบวกเบต้าสามบวกไปเรื่อยๆจนถึงเบต้า x x กำลังสามสมการนี้ศักดิ์สิทธิ์แล้วเมื่อครบสาม พ่อแม่ลูก เพื่ออะไรเพื่อให้จิตญาณของเจ้าท้าวทารกน้อยที่เพิ่งปฏิสนธิ ฟอร์มตัวเอง มีการสั่นสะเทือนเคลื่อนไหลให้ยกระดับจากมิติศูนย์เป็นมิติที่หนึ่ง จากศูนย์เป็นหนึ่งหนึ่งก็คือในแนวนอนสั่นสะเทือนในแนวนอน พอมิติที่สอง มีความหนา มีความหนามีความกว้างใช่ไหม ยกระดับหนึ่ง ดี สอง ดี สาม ดี พอสาม ดีปั๊บตอนแรกสามเดือนแล้วสาม ดี เป็นตัวอ่อน พอสี่ ดีปั๊บ จะเก้าเดือนแล้ว พอครบเก้าเดือนสี่มิติที่สี่คลอดเอาไหมเอาไหมเอาไหม เด็กที่คลอด จิตญาณของเด็กคนนั้นเข้าถึงมิติที่เสีย พระบิดาทรงออกแบบให้ พอคุณคลอดมาเป็นเป็นมนุษย์นะตกฟาก ในเฟซบุ๊กเราใช้ว่าตกฟูกสมัยนี้มันคลอดตกฟูกใช่ไหมมันเป็นคลอดตกฟากสมัยโบราณฟากไม้ไผ่ใช่ไหมนั่นแหละพอตกฟาก จิตญาณ มีรูปธรรมเป็นรูปทรงเลขาคณิตสี่เหลี่ยมมุมนะ จิตวิญญาณถ้าสมมติต้องหกเหลี่ยมมุมจำได้ไหมเราบอกตั้งแต่แรก สัญลักษณ์ของจิตวิญญาณเป็นรูปสามเหลี่ยม สองสามเหลี่ยมเป็นเท่าสองรูปอยู่ในวงกลมเดียวกันหกเหลี่ยมมุม มีสี่แล้ว เหลือสองแค่นั้นนะ ยากไหม นี่เงียบ พระบิดาให้กลไกอัตโนมัติให้ธรรมชาติใช่ไหมช่วยคุณ ไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอก ที่ไม่รักลูกตัวเอง ตัวเป็นฟลุก ตั้งใจจะมีลูกส่วนมากก็จะรักลูกใช่ไหมครับ แล้วไม่มีลูกคนไหนเราไม่รักพ่อรักแม่ นอกจากเป็นลูกควายโตเป็นควายแล้วบางทีความรักพ่อแม่อาจจะน้อยลง เพราะว่ามันไม่ต้องพึ่งพ่อแม่ เด็กจะต้องพึ่งนมแม่ต้องให้แม่อุ้มให้พ่ออุ้มถูกไหมให้แม่ดูแลก็ยังผูกพันก็ยังต้องรักพ่อรักแม่ ความรัก พวกนั้นนะรักบริสุทธิ์ไหม เป็นความรักที่บริสุทธิ์มันจะให้ธรรมการสำเร็จในอีกสิบสามจึงศักดิ์สิทธิ์ แล้วทำให้ จิตหยาบ ซึ่งสองตาเปล่ามองเห็นไม่ได้ ผมจึงต้องมาบอกให้ฟัง ว่าเบื้องหลังมิติโลกที่คุณมองไม่เห็นมันเป็นแบบนี้ ว่าพวกเราเนี่ยมนุษย์โลกเนี่ยไปไม่ถึงไหนจะนิพพานได้ไหม จะหลุดพ้นได้ไหม คำว่านิพพานผมเนี่ยมันหมายถึงนิพพานคือกลับบ้านนะหลุดหลุดพ้นไม่ใช่นิพพานกิเลสนะ หลงมายา เพื่อพาให้จิตเราเกิดกิเลส จิตพวกคุณเกิดสนิมกิเลสเต็มไปหมด เลยจึงจึงไม่สามารถยกระดับจากสี่ไป ห้าได้ ไอ้กิเลสตัวเดียวคุณ กิเลสเป็นเหตุแห่งตัณหา ตัณหาเป็นเหตุแห่งอารมณ์ขยะสามอย่าง กิเลสเป็นเหตุแห่งตัณหาตัณหาเป็นเหตุอารมณ์ขยะและราคะจริตโอเคไหม สามสี่ตัวนี้ ถ้า คุณจะดับทุกอย่างให้ได้คุณต้องไปดับที่ กิเลส เรื่องง่ายๆทุกวันนี้ สนิมขึ้นจิตคุณหมด เห็นแล้วสวย สวยเนี่ยกูชอบอะสวยกูชอบพอสวยแล้วเสือกชอบ เห็นไหมไม่สวยห่วยเงี้ยกูไม่ไม่ชอบ นี่คือกิเลส ตายแล้วอยากไปเป็นเทพเป็นพรหมบนสวรรค์ มีคำว่าอยากกิเลสไหม มาจากกิเลสถ้าคำว่าอยากคือตัณหา ธรรมะมันต้องละเอียด ถ้าไม่เรียนแบบนี้จะไม่เข้าใจคิดตามเราเชื่อเชื่อเราที่เราพูดแล้วคุณคิดตามเรา อย่าเชื่อทันทีที่เราพูดเราจะตอแหลคุณก็ได้เข้าใจยังครับ อ่าเพราะฉะนั้นหน้าที่มนุษย์ทุกคนเนี่ย หมุนธรรมจักรในตัวเองถ้าเราจะชวนคนอื่นหมุนเราต้องหมุนด้วยใช่ไหม ระหว่างที่เราหมุนธรรมจักร ถ้าพี่นาฏทำดีกับผมผมก็จะหมุนธรรมจักรตามพี่นาฏพี่นาฏทำดีก็พี่นาฏหมุนธรรมจักร ผมหมุนพี่นาฏก็จะยกระดับจิตอยากของตัวเองกับของผมด้วยแต่มันไม่ยกระดับครู่เดียวมันต้องไปทำให้จักระทั้งเขตจะสั่นสะเทือนด้วยนึกออกไหม
ครับผม
อ่า ซึ่งคุณต้องรู้วิธี